วันนี้มาชมมวยไทยในรุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมระหว่างฝ่ายแดงอีวันทัศน์ผู้เจ็ดไฟครับ อายุ สามสิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรมาจากประเทศลิทัวเนียนะครับนานๆมาทีนะครับลิทัวเนียเนี่ย ไม่ค่อยเห็นเหมือนกับพวกออสเตรเลียรัสเซียหรือว่าอิหร่านนะครับที่เยอะแยะหรือว่าโมร็อกโกอย่างนี้เยอะแยะในไทยนะครับ ส่วนคู่ชกของฝ่ายน้ำเงินไทยทองสิทธิเพชรสยามอายุ สามสิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรมาจากประเทศไทยนะครับวันนี้ลิทัวเนียกับไทยเจอกัน ไทยทองในไฟล่าสุดก็ชนะมาอยู่นะครับ อิวันทัศน์นี่ประวัติการชกนี้ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมาต่อยในไทย เท่าไหร่นะครับ ส่วนไทยทองในชกมา หกสิบห้า ครั้งชนะ สี่สิบห้า แพ้ ยี่สิบ นะครับมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีประเทศไทยนะครับ อายุห่างกันหนึ่งปีนะครับอิวันทัศน์นี้ สามสิบห้า ไทยทองนี้ สามสิบสี่ ปีนะครับ ส่วนอิวันทัศน์ได้สูงกว่าลอยกว่ามากเลยนะครับมาดูว่าไทยทองจะแก้ยังไงนะครับ ฝ่ายล่าสุดนึงก็เจอตัวใหญ่อย่างนี้นะครับยังชนะมาได้นะครับไทยทอง ก็ฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ สูงกว่ากันมากเลยนะครับ นานๆไทยจะตัวใหญ่กว่าเขานะครับส่วนมากไทยก็จะเล็กกว่ากับต่อยกับต่างชาติเนี่ย พร้อมแล้วดูยกที่หนึ่งเลย บรรทัดเป็นฝ่ายขยับเข้าหาครับตัวใหญ่กว่าเตะก่อนเลยเอามัดคืนเหมือนกัน บรรทัดพยายามจะต้อนขมุมอยู่ ทีบแต่ยังไม่ถึง เตะขึ้นเลยไทยทองทีบโอ้เตะโอ้ตอนนี้ไม่กลัวเหมือนกันครับไทยทองต่อยกับตัวใหญ่นี่เจอมาแล้วเอาหมัดเข้าหน้าเลย อีวันทัศน์ยังหมัดเข้าหน้าขึ้นเหมือนกันพยายามจะต้อนขมุมโยอีวันทัศน์ หมัดเข้าหน้าโอ้ไทยทองก็ทีบไว้โย ไทยทองเตะทีโบได้ผลเลยนะครับเตะแล้วทีฟันศอกโอ้ดอกนี้แต่เวืดไป หมัดเข้าหน้าเลยอีวันทัศน์ เป็นอีวันทัศน์ยังเดินไล่อยู่นะครับพยายามจะต้อนขมุมโย ทีบมาเข้าหน้ามาเข้าหน้าโอ้รัวหมัดเป็นชุดเลยอีวานทัศน์ ขยับเข้ามาทีบอีวานทัศน์โอ้ไทยทองก็เตะสวนเลย อีวานทัศน์พยายามจะใช้หมัดอยู่นะครับไทยทองก็เตะสวนไว้เตะสกัดไว้ ทีบอืมไทยทองก็รอสวนอยู่ไม่ใช่ถอยเท่าไหร่นะครับปักหลักรอสวนเตะเลย อีวันทัศน์พยายามจะเข้าไปใช้หมัดนะครับหมัดได้เหมือนกัน หมัดเข้าลำตัวเลยโอ้หมัดขึ้นเหมือนกันอีวันทัศน์ ทีบโอ้ ไทยทองนี่ต้องระวังลูกทีบลูกเตะแล้วตัวเล็กกว่า อีวานทัศน์ยังบุกเรื่อยๆนะครับเตะพับในเลยไทรทอง เอาเตะขึ้นกันโอ้แหลกเตะกันเลย ยังเป็นฝ่ายบุกเรื่อยๆนะครับอีวานทัศน์ในใหญ่กว่าลอยกว่าหมัดยับเข้าหน้า ไทรทองก็พยายามจะลองเจ้าเตะเข้ามาใกล้ก็โดนเตะอยู่นะครับเตะพับในเอาเตะขึ้นกันอีวานทัศน์ ไทรทองนี่เอ้าอีวานทัศน์มาเข้าลำตัวไทรทองเจ้าคืนว่าไงไทรทองอืมหมัดคว่ำต่างคนต่างวืดนะครับ หมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้าหมัดโอ้มาเป็นชุดเลยอีวานทัศน์ ไทรทองยังป้องกันได้ดียอดเตะพับนอก ถีบเลยอีวานทัศน์อีวานทัศน์ถีบอีก เตะพับนอก ไทรทองว่าไงรอดักอยู่อ้อเตะเลยอีวานทัศน์เตะก่อน ไทรทองเตะพับในขึ้นโอ้เล่นฐานล่างไป หาจังหวะเตะจะเตะ เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับไทรทองนี่ เตะพับใน อีวานทัศน์ว่าไงอีวานทัศน์หาเล็งเป้าอยู่หาปลายคางอยู่โอ้โดนเตะก่อนเลยอีวานทัศน์เข้าไปเอาหมัดเข้าลำตัวโอ้เสียหลักล้มไปไม่มีอะไรนะครับ เสียหลัก หมดยกที่หนึ่ง อย่างคู่ชี้สูสีกันนะครับผ่านไปยกแรกมวยคู่นี้ชกกันสามยกนะครับยกละสามนาที มาว่าตอนยกที่สอง กรรมการเตรียมความพร้อมเช็ดนมเช็ดหน้าก่อนนะครับ ว่าตอนยกสองกรรมการสั่งลุย อีวานทัศน์ยังเดินบุกต่อไทรทองพยายามเตะแล้วถีบไว้อยู่ อีวานทัศน์เล็งอยู่หาจังหวะ ยิงหมัดเข้าไปคางยังเล็งไปคางโยนถีบ ไทรทองก็หมุนดอกซ้ายออกขวาแล้วเตะสกัดโอ้หมัดเข้าตัวหมัดเข้าตัว เริ่มหาเป้าแล้วนะครับอีวานทัศน์โอ้เตะคืนหมัดเข้าตัวคืนเหมือนกันไทรทอง เอาแลกเตะกันอยู่แลกเตะกันอยู่เตะขึ้นเลยอีวานทัศน์ก็ ต่อยไปได้เรื่อยอยู่นะครับไม่มีอาการล้าเลยโอ้เตะ โดนเตะสกัดเลย อีวานทัศน์เตะโอ้ขอไปไทรทองเตะอีกครั้ง เข้ามาใกล้ก็เตะสกัดไปเรื่อยครับหมัดเข้าหน้าเลยโอ้มาแลกหมัดกันโอ้หมัดเบื้อเสียหลักไปเลยไทรทอง อีวานทัศน์ยังเดินบุกตลอดต้อนเข้ามุมพยายามจะต้อนเข้ามุมอยู่นะครับ ยิงยักใส่กันอยู่ ไทรทองก็พยายามจะเตะสกัดไว้เตะพับใน ท่านหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโอ้มันเจ้าคนหนึ่งหมัดคนหนึ่งเตะเลยไทรทองพยายามเตะสวนอยู่นะครับ จะแทงเขาแทงไม่ได้ อีวานทัศน์หมัดเข้าหน้าโอ้เสียหลักล้มลงไปเลยโอ้กรรมการนับเลยนะครับ กรรมการนับอยู่นับอยู่ เอาขากระเพกเลยนะครับมีการเจ็บขาด้วยนะครับ อีวานทัศน์จะปิดเกมได้ไหม ปิดเกมได้ไหมอืมหมัดสวนมาเลยสายทอง อีวานทัศน์มาเข้าลำตัวมาเข้าหน้ามาเข้าลำตัวเข้าหน้าโอ้หมัดมาเป็นชุดมาเป็นชุดเลยอ๋อ หมัดเป็นชุดหมัดเป็นชุดลงเข้าหน้าครับตัวลำตัว หมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโอ้สายทองหมัดสวนมาเหมือนกันโอ้ตอนนี้อีวานทัศน์มาเป็นชุดโอ้โดนหมัดนี้กลิ้งเลยนะครับโอ้ลุกไม่ได้เซไปเซมากรรมการยุติการชกเลยดูอาการไม่ไหวแล้วครับ โอ้โดนหมัดเนี่ยจะลุกลงหัวเสียบลงอีกครั้งกรรมการก็ยุติการชกเลย เพื่อความปลอดภัยของนักมวยนะครับ โอ้ก็มาขอโทษขออภัยกันจริงนะครับอีวันทัศน์ ก็ขอบคุณแฟนๆที่มาชมครับ แล้วก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ อาชีพเดียวกันมาดูว่าโดนยังไงนะครับ นี่มาตรงนี้ โดนเฉียวๆไปแล้วก็เสียหลักลงไป ทำการนับครั้งหนึ่งหนึ่งครั้งที่สองมาโดนเป็นชุดเลยนะครับหมัดเข้าหน้าเข้าลำตัว หมัดตรงนี้โอ้ล้มกลิ้งสามตลบเลย จะลุกขึ้นล้มลงไปอีกกรรมการก็ยุติการชกไปเลยนะครับ ดูการไม่ไหวแล้วครับ ยุติการชกไปเลย เขาก็มาเตรียมชูมือให้นะครับ ก็ระวังสัญญาณอยู่นะครับ ก็เป็นนั่นว่าอีวันทัศน์โปรเจกต์ไฟขับจากลิทัวเนียชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับโอ้มาถึง ดุดันเลยนะครับ ก็ยินดีกับอีวันทัศน์เป็นกำลังใจให้ไทยทองนะครับ